Never put my love out on the line. Never said yes.
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
But when it comes to you, I'm never good enough. When I don't care, I can play 'em like a Ken doll. Won't wash my hair, then make 'em bounce like a basketball.
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่นิคมนะครับนายกสมาคมโอท็อปไทยสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลยน้องชะเอมนี่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับคลองพระอุดมถามพี่นิคมพี่เขารู้หมดเลย
ครับผม
อืมอยากรู้ว่าระแวกเนี้ยค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอีกไหม
ก็ ตำบลคลองพระอุดมเนี่ยมันเป็นตำบลที่ถ้าถ้าสืบประวัติตำบลแล้วเนี่ยตั้งมาไม่น้อยกว่าสองร้อยปี
สองร้อยปี
สองร้อยปี
ครับ ไม่น้อยกว่าสอง
ตั้งแต่สมัยยุครัตนโกสินทร์กันเลยทีเดียว
ใช่ประมาณรัตนโกสินทร์ต้นๆนะครับละแวกนี้ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่
ครับ
ไม่ห่างจากเราก็จะมีวัดเจดีย์หอยของอำเภอลาดหลุมแก้ว
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีที่วัดทองสะอาดนะครับจะมีรูปหล่อของ หลวงพ่อโสธรจำลอง
ครับ
นะครับอยู่ที่นี่ก็มาสักการะบูชาได้นอกจากนี้ก็คือที่นี่เนี่ยเราจะเป็นศูนย์โอท็อปของอำเภอลาดหลุมแก้วด้วย
นี่ไง
นะครับก็สามารถซื้อของฝากของขวัญได้นะครับตอนนี้อาจของอาจจะไม่ค่อยเยอะไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เราประสบปัญหาน้ำท่วมเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ของไปหมดเลย
ส่วนหนึ่งก็คือของเกิดการเสียหายสองก็คือเรายังไม่แน่ใจว่าถ้าเราระดมของจากมวลสมาชิกกลับมาเนี่ย
จะน้ำท่วมอีกหรือเปล่า
มันจะท่วมอีกไหม
อ่าแต่นี่ผ่านมาแล้วไม่ท่วมแล้ว
นะครับ อ่า
ไม่ท่วมแล้ว
ครับถ้าไม่ท่วมตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มที่จะปรับปรุงมาแล้วก็เริ่มเริ่มปลูกต้นไม้เพื่อปรับภูมิทัศน์กลับมาเหมือนเดิมสิ่งที่คนที่เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ก็คือเข้ามาเรียนรู้กระบวนการทำเครื่องปั้นดินเผาเข้ามาเรียนรู้กระบวนการทำเรื่องของเบญจสิริ
อืม นี่ไงมีชื่อเสียง
คือที่นี่ขึ้น
นะครับ
ตรงเนี้ย
ชื่อเลย
อ่า
ครับผมก็คือเรานำผ้าไหมเนี่ยมาซิลติดลงบนเนื้อดินเผา นะครับแล้วก็เขียน เดินลายด้วยเส้นดิ้นให้มันปรากฏลายขึ้นมาพอเรานำมาติดเนี่ย
ยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับ
เพิ่มมูลค่าของของดินเผาขึ้นไปครับเเราเริ่มทำเมื่อตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สวยงามด้วย สองห้าสี่สี่ครับสิบสองปีที่แล้ว
ครับ สิบสองปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเราได้รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งระดับประเทศ
สามปีเท่านั้นเองสามารถทำชนะเลิศได้แล้ว
ครับ ครับชนะเลิศที่หนึ่งระดับประเทศได้รางวัลหม่อมของหม่อมงามจิตบุรฉัตรหม่อมรางวัลหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย
ครับผม
เรา ได้เข้าประกวดของยูเนสโก
ยูเนสโกเลยครับระดับโลกเลยครับ
ครับ ระดับภาคพื้นเอเชีย
อ๋อก็
โอ้โห
เรา
ถือว่าไฮไฮโซแล้วนะ
ครับ
อ่า
ก็เป็น handicraft ของยูเนสโกเราติดหนึ่งในห้าของ handicraft ที่ดีที่สุดของเอเชียผลิตภัณฑ์ของเบญจสิริมีโชว์อยู่บนพิพิธภัณฑ์หอไอเฟลที่ฝรั่งเศสด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยไฮโซ
จริงอะฮะโอ้โห
จริงๆครับ
โกอินเตอร์สุด
พี่ตบมือให้เลย
ครับ
คนไทยนี่ตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงครับ
ก็
I think I'd have a heart Heart attack. I think I'd have a
ถามถึงเรื่องของกรมการท่องเที่ยวมันดีกว่า
ครับ
กรมการท่องเที่ยวมีส่วนช่วยเหลือชุมชนที่นี่อย่างไรบ้างครับ
ก็ส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยเราก็คือเรื่องของการจัดทำเว็บไซต์เผยแพร่
อืม
ชุมชน
อืมอืมอืม
นะคะให้คนเข้ามาเที่ยว
ครับ
นะครับให้การช่วยเหลือด้านของการปรับปรุงข้อมูลการปรับปรุงเรื่องของระบบมาตรฐานโฮมสเตย์ที่ผ่านมาที่ที่เราได้รับการช่วยเหลือ
ครับ อื มอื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 ม
นะครับว่าจะต้องทำยังไงเพื่อถึงจะได้รับเรื่องของมาตรฐานโฮมสเตย์
อืม
แล้ววิธีขั้นตอนในการทำไอ้นี่มันยากง่ายยังไง
เอ่ อ
ตัว
จริงๆจริงๆถามว่าโดยโดยครั้งแรกที่ผมเริ่มคิดกับคนในชุมชนเนี่ยผมใช้เวลาลองผิดลองถูกอยู่ประมาณเจ็ดเดือน
โหนานเหมือนกันนะ
กว่ากว่าที่จะได้ชิ้นงานออกมาเพราะว่าเพราะว่า
เออเออ
เพราะว่าเราไม่สามารถไปเรียนรู้จากวิทยากรที่ไหนมา
เพราะไม่มีใครก็ทำไง
มันมันมันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
เออ
เราก็ลองผิดลองถูกลองว่าจะต้องตัดผ้ายังไงให้มันเข้ารูปไม่ย่นไม่ยับ
ครับ
อ่าต้องใช้กาวอะไรติดต้องแล้วตะเข็บจะทำยังไงอะไรเงี้ยคือโอ้ยมากมายเลย
คือตอนปั้นนี่ไม่ยากมันยากไอ้
อืม
ตอนปั้นไม่ยาก
ตอนแปะเนี่ยแหละ
ใช่
อื
นะครับคือคือต้องต้อง
ม
decorate ใหม่ทั้งหมดเลย
ราคาต่อหนึ่งชิ้นนี่ตกประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ครับ ก็ที่เราทำอยู่ก็เป็นขนาดพวงกุญแจเท่าหัวนิ้วโป้งมือเนี่ยก็เราส่งราคายี่สิบบาท
ก็ไม่แพงไม่แพง
ครับจนถึงใบใหญ่ๆหมื่นเจ็ดเป็น
เอาแพงที่สุดเอาแพงที่สุดเท่าไหร่
ฮะ
แจกัน
เดือนหนึ่งขายตัวเดียวก็จบแล้ว
ครับ
เพราะใช้เวลาทำตั้งเดือนหนึ่ง
อ่าใช้เวลาทำอาทิตย์เดียว
<laughs> อาทิตย์หนึ่งโอ
ครับอาทิตย์เดียว้
หมื่นเจ็ด
อ่าไม่ไม่ไม่รวมกระบวนการทำดินเผานะเพราะกระบวนการทำดินเผาเนี่ยก็อยู่ประมาณสิบห้าวัน
อ่ะฮะ ก็ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วนะต่อหนึ่งชิ้นงานนะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงมากเทียบแลกกับงานฝีมือซึ่งใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆ
ครับครับ ครับ ครับ
นะฮะโอ้โหได้ยินอย่างนี้แล้วก็ภูมิใจแทนชุมชนคลองพระอุดมนะครับที่มีหัวหน้าชุมชนที่ดีแบบนี้นะแล้วก็ทีมงานคนในชุมชนที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการทำ
คือคือที่นี่ที่นี่เนี่ยส่วนหนึ่งเราเราคิดว่าถ้าคนในชุมชนอยู่ ด้วย ด้วยความเป็นสุข
ครับ
เรื่องของปัญหาสังคมปัญหายาเสพติดเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะลดลง
อืม ครับ
ก็อยู่ด้วยความสงบร่มเย็นเป็นสุขแล้วพอเพียง
ครับ ทุกคนก็อยู่อย่างมีความสุขอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่เบียดเบียนกัน
ใช่ครับ บ้านบ้านไม่ต้องไม่ต้องปิดไม่ต้องมีประตูรั้วก็ของไม่หาย
นะเราก็แบ่งแชร์พื้นที่กันเห็นวิวสวยๆตายแล้วก็มีของอะไรก็ปลูกอะไรก็แบ่งกันทานแบ่งกันใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
หาได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นอย่าใช้อะไรที่มันเกินตัวนะพี่เนะ
ครับ
So scared I'll take off and I run. I'm flying too close to the sun, and I burst into flames. You make me glow, but I cover up, won't let it show. So I.
โอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นคมมากๆเลยนะครับที่ให้ข้อมูลความ
ครับผมครับครับ
ค่ะ
ครับ
รู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างไรให้มีความสุขนะครับแหมวันนี้มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณน้องเชเอมด้วยนะครับที่มาร่วมคลิกไปเที่ยวไปกับพี่ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เวลาหมดอีกแล้วครับผม กลับมาพบกับรายการคลิกไปเที่ยวไปได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง Travel Channel ก่อนจากกันครับขอบคุณกรมการท่องเที่ยวนะครับสำหรับข้อมูลการท่องเที่ยวดีๆแบบนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
Right guy. Never had trouble getting what I want, but when it comes to you, I'm never good enough. When I don't care, I can play 'em like a Ken doll.